สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ นะครับพามาเบิงภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับเลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้าในงวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นแบ่งปันแล้วนะครับในคลิปนี้นี่เต็มอึงตึงเลยเด้อนะครับพี่น้องครับ เป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของ แอดรุ่งนะครับพี่น้องครับซึ่งงวดที่ผ่านมานี่กะ หาสองสองหาเพิ่นมาเพิ่นเข่านะครับเกือบเป็นเพิ่นแตกสามตัวคือกันตัวนี้ เพิ่นให้เป็นสองสามหาเนาะนะครับคันว่าสองสองหานี่ก็แตกสามตัวคือกัน นะครับ งวดนี้สิบหกธันวาคมพี่น้องครับหนึ่ง สาม สี่ สอง ห้า สาม สอง ห้า หกนะครับ สองตัวเพิ่นก็ให้มาแขนเด้พี่น้องนะครับซ้ำนี่ละสามหางสองห้า สามสี่และสามห้านะครับขอบคุณแนวทางของแอดรุงนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อแอดครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอดปรีชา อาจารย์แอดปรีชาเนี่ยชุดเต็มเพิ่น งวดที่ผ่านมานี่หาสองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นเข่าอยู่ อันนี้เป็นชุดเน้นนะครับพี่น้องครับเน้นข้างบนเม็ดเดียวนี่เก้าสามตัวกันนี่แปดสาม สามตัวนี่แปดเก้าสามกับห้าแปดสามนะครับพี่น้องครับโอ้ ห้าแปดสามนี่เพิ่นจัดให้เป็นตัวเน้นข้างบนเลยเด้นี่นะครับงวดนี้พี่น้อง แล้วก็เพิ่นเน้นข้างล่างเม็ดเดียวนี่ห้าหกพี่น้องครับตัวกันนี่ห้าศูนย์เด้อนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดปรีชาพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์เหนือเมฆนี่อ่อนนะครับวิ่งบนล่าง ของเพิ่นเนาะมีสามมีหกมีเก้าพี่น้องงวดนี้นะครับนี่ อาจารย์เหนือเมฆนี่อ่อนพี่น้องครับมีสามมีหกมีเก้านะครับ ตามมาด้วยอาจารย์ประเสริฐนะครับอาจารย์ประเสริฐเพิ่นว่าเลขออกวันอังคารเด้อครับว่าซั่น เพิ่นจัดให้มีเก้าศูนย์ แปดสอง เจ็ดสาม หกสอง ห้าสาม กับสองหนึ่งพี่น้องครับ ติดหาอยู่หางหนึ่งตั้งแต่หาสามเนาะนะครับ นี่ละนะครับของอาจารย์ประเสริฐนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้ ทุ่งทานตะวันนะครับพี่น้องครับล่างวิ่งห้า เพิ่นกะ สวารูดกะหักแมนเนาะนะครับศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า แปด ห้าและก็เก้า ห้าเด้อพี่น้องครับทุ่งทานตะวัน นะครับเพิ่นเป็นผู้แบ่งปัน แนวทางของอาจารย์บุญรอดพี่น้องนะครับเอาเทียบใส่กันเนาะนะครับวังสามงวดที่ผ่านมาก็สิประมาณนี้ล่ะ วันนี้สิบหกธันวาคมนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นข้างบนเพิ่นเด้อนะครับนี่ นะครับหกสาม หกสี่ หกแปด เก้าสี่ เก้าห้านะครับแล้วก็ข้างล่างเพิ่นพี่น้องครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดแปดนะครับอาจารย์บุญรอดพี่น้องครับ เอาว่างเลี่ยงใส่กันเพื่อให้พี่น้องตรวจสอบข้อมูลง่ายเนาะ นะครับเวลาตามสถิตินี้พี่น้องก็เปิดเปิงแป๊บก็สิได้หูโหลดจังซี่นะ ของอาจารย์แซม นะครับพี่น้องครับโอ้ เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อห้าเจ็ดเก้า ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเพิ่นว่าจังซั่น นะครับแต่ว่าโอ้ในเป๋าตังเพิ่น เกี่ยงว่าซั่นเพิ่นว่าจังซั่นพี่น้องครับ เอาข้อมูลแนวทางของอาจารย์แซมครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ของอาจารย์ชัยกุลนะครับคนชายแดนนะครับพี่น้องครับเลขล่างเพิ่นเด้อเนี่ย เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ สี่สี่ เจ็ดหก หนึ่งหก สี่หก เจ็ดสาม หนึ่งสามและสี่สามพี่น้องเลขล่างของอาจารย์แอดชัยกุล นะครับคนชายแดนพี่น้องครับ โอ้โมติดหาจักห่างเลยเดี๋ยวนี้เนาะมีแต่สี่ สี่หกนี่นะครับดังแห้งอยู่นะครับคันพูดถึงว่าเลขดังในนี้ก็ได้นะครับพี่น้อง ข้อมูลแนวทางของป่าปุ่มเด้อนะครับขออนุญาต เอามาสู่เบิ่งนะครับสองตัวนี้เพิ่นเน้นสี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้าพี่น้องครับนี่ หางลงมาก็เป็นหางร่องเนาะนะครับส่วนว่าสามตัวหกสี่หนึ่ง เก้าสี่หก หนึ่งสี่หก หกสี่เก้าแล้วก็ตัวกันหกสี่ศูนย์กับเก้าสี่ศูนย์ นะครับข้อมูลแนวทางของป่าปุ่มพี่น้องครับ เอาอันนี้ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ท่องเปลวนะครับพี่น้องครับสามตัวเพิ่นเด้อ สามสองเก้า สามเก้าสอง สี่สองเก้า สี่เก้าสอง สามสามเก้า สามเก้าสาม สี่สามสองและ สี่สองสามนะครับพี่น้องครับ ถัดมาอันนี้เป็น ข้างล่างนะครับสิบสองจุดเพิ่นนะครับพี่น้องครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เจ็ดห้า ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองและศูนย์สี่นะครับของอาจารย์ท่องเปลวพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วย ใบนี้พ่อยีวิทย์นะครับเพิ่นเป็นผู้แบ่งปันเนาะนะครับพ่อยีวิทย์เด้อเพิ่นว่า เลขลับสามเจ็ดสองนี่ มาฮอดเฮากับบ่อยากสิคิดว่าซั่นเพิ่นว่าจังซั่นเด้นะครับพี่น้องครับเพิ่นโพสต์ แบ่งปันที่แดงก็ขออนุญาตนำเอาทุกๆข้อมูลที่เพิ่นแบ่งปันมาเป็นสาธารณะเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับพ่อยีวิทย์นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยแอดรัฐพี่น้องผมนะครับ ก็สิมีเด่น เด่นสี่กับเด่นแปดเนาะนะครับสี่นี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามเพิ่นกระรูดนะครับพี่น้องครับนี่ แปดนี่คือคือกันนะครับพี่น้องแปดนี่เพิ่นกระรูดคือกันเด้อแต่แต่แปดศูนย์ฮอดแปดเก้านะครับของบนแนวทางของ แอดรัฐนะครับพี่น้องครับ เอาแล้วก็พาพี่น้องมาที่ของอาจารย์คมนะครับข้างล่างชุดเต็มเพิ่น ในงวดที่ผ่านมาในสองสองมานะครับสำหรับใบนี้นะครับ อันนี้คืองวดนี้เด้อนะครับข้างล่างชุดเต็มของอาจารย์คมนะครับ เพิ่นตัดเพิ่นเน้นที่แปดสาม แปดห้า เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์สามกับศูนย์ห้า พี่น้องผมนะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มเนาะสิบหกหางนะครับตัดเหลือหกตัดออกสิบว่าซั่นเถาะ ของอาจารย์คม แล้วก็อันนี้เป็นข้างบนชุดเต็มเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ชุดเต็มนี่เพิ่นตัดที่หกสอง แปดสอง ศูนย์สอง ห้าสาม แปดสาม หกสามนะครับพี่น้องครับ เอาทิดแดงพาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สายลมไต่เปียก งวดที่ผ่านมาใบนี้เพิ่นนี่ เพิ่นให้เป็นสี่เก้ากับสองสอง สองสองมาเป็นเลขล่างอีหลีพี่น้องนี่ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับข้อมูลของอาจารย์สายลมไต่เปียกนี่ เพิ่นคิวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นบอกเลขคิวคักเด้ นะครับแล้วก็เลขเพิ่นนี่ บ่หลายพร้อมนะครับบ่ซาซ่าใหญ่อย่างเด้เท่าที่ทิดแดง ติดตามอาจารย์เพิ่นแบบอันนี้มาสองงวดนี้นะครับ เอาอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็งวดนี้นะครับพื้นเพิ่นกับใส่พื้นเก่านะนะครับ ศูนย์เจ็ดกับห้าสี่นะครับสิประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับศูนย์เจ็ดกับห้าสี่เด้อ นะครับของอาจารย์สายลมไต่ปีกนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งพี่น้องครับ นี่ก็อีกใบหนึ่งเด้อนะครับของอาจารย์สายลมไต่ปีกเจ็ดหนึ่งห้าสี่กับหนึ่งแปด ข้างล่างนี่ ศูนย์เจ็ดกับห้าสี่นะครับพี่น้องครับนี่แหละนะครับ ขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เรือหันกับพี่น้องกับพิจารณาตัดสินใจคันมักน้ำอาจารย์เพิ่นแบ่งปันกับจวดจาดโลด ฝ่าวหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ใบนี้เป็นเลขวงในนะครับพี่น้องครับขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งเนาะ วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังสี่เด้ ห้าหก สามหก สี่หก ห้าหกสามกับสามหกสี่นะครับพี่น้องครับ เพิ่นแบ่งปันมาจังสี่เลยว่าซั่นต่อไปนะครับ ข้อมูลแนวทางเลขวงในนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้ พี่น้องผมเพิ่นว่าหวยเด็ดมาตัวข้าว่าสั่น นะครับวิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจับคู่ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งนะครับสามตัวศูนย์หนึ่งหก ศูนย์เก้าเก้า แปดเจ็ดหนึ่งแล้วก็หกหกหนึ่ง นะครับ ข้อมูลแนวทางของแอดต้นไหวพี่น้องครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า สาม แปด สี่ เจ็ด และ ห้า สาม นะครับแอดต้นไหวพี่น้องนะครับ แอดต้นไหวนี่ก็คิวเด้อพี่น้องเด้อ เอาพาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของ ลุงแป้นนะครับงวดที่ผ่านมานี่ห้าสองพี่น้อง ห้าสองตรงๆเนาะนะครับเกือบแม่นเพิ่นแตกสามตัวเด้ สามตัวเพิ่นให้เป็นสองสองสามเนาะคันว่าสองสองห้านี่ แตกสามตัวนำนะครับพี่น้องครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาหนึ่งธันวาคม สำหรับงวดนี้สิบหกธันวาคมพี่น้องผมนะครับสามสามเก้า สามเก้า หกหนึ่ง สามแปด แปดศูนย์ สี่สี่ห้า และเจ็ดเก้าหกนะครับข้อมูลแนวทางของลุงแป้นนะครับพี่น้องครับ สรุปว่างวดที่ผ่านมา ตำแหน่งโชคลาภเพิ่นอยู่หม่องนี้เด้อยู่หม่องหกหนึ่งนี่คันแม่นเพิ่นออกหม่องเก่าก็ได้นะครับ เอาละกสิพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์น้ำมนต์นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมากะนี่ละนะครับพี่น้องครับ ตัวกันเพิ่นสองสองนี่ออกเป็นเลขลางงวดที่ผ่านมา สำหรับงวดนี้นะครับสิบหกธันวาคมหกแปดพี่น้องครับ หกเก้า หกสี่ หกห้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสาม กันห้าสามกับแปดสามพี่น้อง ครับเพิ่นขีดเส้นใต้ที่หกสี่กับเก้าห้าเด้อ นะครับ หกสี่กับเก้าห้านี่เพิ่น ขีดเส้นใต้ไว้เป็นกรณีพิเศษเนาะนะครับพี่น้องคันสิทื่นกับทื่นสองหางนี่แหละนะครับเพิ่นเน้นให้จังซี่ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์น้ำมนต์นะครับพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆเด้อนะครับพี่น้องครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์น้ำพร้อมเด้อ เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ